สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูดินที่ได้ทำการปรุงไว้นะคะ แล้วปรากฏว่าฝนตกลงมา น้ำท่วมขังดินที่เราปรุงในกะละมังหรือในภาชนะที่ไม่เจาะรู แล้วเราจะสามารถจัดการอย่างไรดินตัวนั้นเอาไปใช้ได้ไหมวันนี้มีคำตอบให้ค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนต่ายเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เจอปัญหาเหมือนกันค่ะต่ายปรุงดินในกะละมังนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยได้ชมคลิปการปรุงดินของต่ายมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะรู้ว่าส่วนมากเนี่ยต่ายจะปรุงดินในกะละมัง หรือไม่ก็ปรุงในล้อยางไปเลยนะคะ ครั้งนี้ปรุงดินในกะละมังค่ะต่ายก็เอาแผ่นสังกะสีมาปิดมาคลุมไว้แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ปิดนะคะ แต่ทีนี้แต่ลืมเอากระถางมากดทับไว้ เอาของหนักมากดทับไว้ทำให้สังกะสีนั้นปลิวค่ะ พอปลิวฝนตกลงมาน้ำก็ท่วมแบบนี้เลยขังแบบนี้เลยนะคะ หลายๆคนน่าจะเคยเจอปัญหานี้แล้วหลายๆคนน่าจะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะจัดการอย่างไรดินตัวนี้ใช้ได้ไหมคำตอบคือใช้ได้ค่ะ แล้ววันนี้เรามีวิธีจัดการมีวิธีแก้ไขปัญหามาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ชมกันได้เลยนะคะ เริ่มต้นนะดินตัวนี้ต่ายปรุงครบ 5-7 วันแล้วก็คือพร้อมใช้งานแล้ว แต่ปรากฏว่าฝนตกลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราค่ะ แน่นอนว่าต่ายจะเตรียมปลูกในกระถางนะคะ ก็เตรียมกระถางไว้ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้กระถางเปล่านะนี่กระถางเปล่า แต่ก็จะรองก้นหลุมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ รองก้นกระถางด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะ ดินตัวนี้เราก็ตักใส่เลย นะคะ ตักใส่เลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับเราเลย เราก็ตักไปตามปกติเลยค่ะ ตักมาทั้งน้ำนั่นแหละทุกคนไม่มีอะไร ก็ตักเลย เนี่ยตักไปเลย นี่ จะใส่ให้เต็มแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปทำอย่างไร ขั้นตอนต่อไปก็คือ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน ใส่ให้เต็มแบบนี้ ก็คือมันเอาไปปลูกทันทีไม่ได้นะคะ พอใส่ไปแบบนี้ เดี๋ยวน้ำเขาจะซึม ไปด้านล่าง น้ำเขาจะซึมหายไปหมดนะคะ จนเหือด จนน้ำเนี่ยเหือดไป เหือดแห้งไป หลังจากนั้นแหละเราก็ปลูกได้ค่ะ ทีนี้ปัญหาต่อมาพอน้ำซึมลงไปอ้าวดินจากที่เราเคยใส่เต็ม มันก็จะลดลงไปด้วยสิ ใช่ค่ะ เราก็ค่อยเติมดินลงไป ในปริมาณที่เราต้องการให้มันเกือบเกือบเต็มกระถางตามที่เราปลูกกันใช้งานกันนะคะเท่านั้นเองนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้พอเราตักมาแบบนี้มันยังปลูกอะไรไม่ได้ ใส่ต้นกล้าไปต้นกล้าก็จะลอยขึ้นมารากลอยขึ้นมามันปลูกไม่ได้ ต้องรอให้น้ำเนี่ยซึมหายไปก่อนนะคะ อันนี้คือช่วงเช้า เดี๋ยวสักช่วงเที่ยงนะแต่ก็เดินมาดูอีกครั้งหนึ่งน้ำก็จะซึมหายไปหมดแล้วล่ะนะคะ ดีไม่ดีก็อาจจะไม่ถึงเที่ยงน้ำเขาก็จะซึมหายไปหมดแล้ว นี่แหละค่ะคือวิธีการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ปรุงดินแล้วมีฝนตกลงมาจนน้ำขังอยู่ในกะละมังแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่ายจะมาทำอีกกระถางหนึ่งนะ เพราะว่าดินเรายังไม่หมดนะคะ นี่แต่มีกระถางเปล่าอีกใบหนึ่ง นะ เดี๋ยวไปตักไอตัวกาบมะพร้าวสับก่อนนะคะ กาบมะพร้าวสับมาแล้วนะคะ ทีนี้แต่จะขยับหน่อยกระถางนี้ ปึ๊บ ขยับออกไปหน่อย กาบมะพร้าวสับใส่ไป เพื่อให้ น้ำนะคะเขาไหลได้สะดวกเราก็ต้องใส่กาบมะพร้าวสับไปด้วย แล้วก็ตักเหมือนเดิม ตักดินมาใส่ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องทิ้งนะ ไม่ต้องทิ้งเลยนะคะ ดินที่เราปรุงแล้วก็มีน้ำเข้ามาขังแบบนี้ มันไม่เสียนะทุกคนใช้ได้นะคะ อาจจะตักยากหน่อย เนี่ยแต่ขอยกกะละมังเลยละกัน ก็ประมาณนี้นะคะ ให้เขาเต็มเพราะมันใส่ต่อไม่ได้แล้วนะทุกคน ทีนี้เหลืออีกนิดหน่อย แต่ก็กะว่าเดี๋ยว พอน้ำมันซึมนะคะ ดินก็จะเตี้ยลง ดินก็จะน้อยลงเนาะ เดี๋ยวจะตักเพิ่มลงไปนะคะ ในส่วนที่เหลือตรงนี้นะ นี่แหละค่ะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ทุกคนไม่ได้ว่าดินที่เราปรุงแล้วมีน้ำขังจะใช้งานไม่ได้นะคะ ไม่ใช่นะ ก็ยังใช้งานได้นะคะ เพียงแต่ว่าเราใช้งานไม่ได้ทันที เราก็ต้องรอเวลาหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เอาล่ะ นี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีคำถามสงสัยนะคะ ก็ พิมพ์คำถามมาได้ใต้คลิปนี้นะคะ ต่ายก็จะมาร่วมตอบให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ